สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2022 นะครับ Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ 28 จากเมื่อวานนี้ 27 เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่า พี่บอลครับมีข่าว Solana บ้างไหมครับ เพื่อนฝากถามมามันดอยสูง ก็ฝากบอกเพื่อนฝากสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ บอกว่าผมเองก็ดอยสูง พี่บอลก็ดอยสูง เหรียญผมที่อยู่ใน top 25 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Polkadot Cardano Polygon Solana เนี่ยดอยสูงหมดนะครับแต่ Solana เนี่ยเหมือนโดนเจาะยางโดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมาวันนี้ก็ลงเกือบ 10% หรือ 10% นะครับ ก็ถามว่าข่าวไม่ดีออกมาเยอะไหมข่าวไม่ดีมันก็ออกมาเยอะมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมเคยพูดไปนะความสัมพันธ์ของแซมแบงก์แมนฟรีกับ Solana แซมเป็นคนกลุ่มแรกๆที่เข้ามาลงทุนกับ Solana นะครับ วันนี้ก็มีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ Solana เขาบอกว่า Top NFT Project ของ Solana เนี่ย ก็กระโดดไปอยู่ Ethereum กระโดดไป Polygon นะครับหรือ Bridge ไปที่ Ethereum นะครับ ในเรื่องของ Coin Market Cap ตอนนี้ราคาของ Solana ก็อยู่ประมาณ 17-18 ในสัปดาห์นี้นะครับ 16 17 18 19 เนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ worry เท่าไหร่ นะฮะ ทุกอย่างมันแดงเดือดนะ tech หุ้น tech ทุกอย่างมันก็ลงหมด แต่ถ้าราคาของ Solana หรือ Market Cap ของ Solana หลุดอันดับ 25 เนี่ย ตรงนี้ผมอาจจะ panic นิดนึงนะ พูดตรงๆนะครับDeFi Project ของ Solana ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ข่าวที่ว่า Wrap Bitcoin Wrap Ethereum ของ Solana ก็หลุด peg นะครับ แน่นอนตรงนี้มันมีปัญหาในเรื่องของความมั่นใจ กับระบบนิเวศของ Solana แน่นอนนะครับ ชุมชนขาดความมั่นใจเยอะ Wrap BTC Wrap ETH ของเขาก็ออกโดย Alameda Research นะครับ จากสาวน้อย Caroline Ellison แล้วก็ Sam Bankman-Fried ในเรื่องของจุดเด่นของ Solana ในเรื่องของความเร็วเนี่ย คือปีที่แล้วปี 2021 เนี่ย Solana เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะสง่างามในเรื่องของความเร็วนะครับ มีคนพูดถึงกันเยอะ มีคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนเนี่ย พอเห็นข่าวมันเยอะชุมชนมันคึกคัก จุดเด่นในเรื่องของความเร็วมันดีเนี่ย มันก็ทำให้ เหมือนกับผึ้งตอมนะครับ แต่ปีนี้เนี่ย ปีตอนนี้ปลายปี 2022 และต้นปี 2023 เป็นต้นไปเนี่ย ผมว่าทุกเชนเนี่ย มันมีแต่จะเร็วขึ้น มันไม่ได้มีช้าลงนะครับ ถ้าผมเป็น developer เนี่ย ตอนนี้ผมอาจจะเครียดนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะเครียดที่ว่า ผมจะอยู่กับ Solana หรือผมจะไปอยู่ กับเชนอื่นดีกว่า เพราะว่า นึกภาพถ้าเกิดตอนนี้ Solana Coin Market Cap หรือ Market Cap ของ Solana เนี่ยอยู่อันดับ 17-18 ถ้ามันตกเกิน 25 เนี่ย ผมว่า Developer อาจจะลดน้อยไปเยอะนะครับอาจจะไปอยู่ที่อื่นดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย chain มันนับวันยิ่งเยอะมากขึ้น Developer ยิ่งน้อยลงนะครับ เหมือนกับ พ่อครัว ที่วันนี้ร้านอาหารเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยเนี่ย แต่พ่อครัวน้อย ถ้าผมเป็นพ่อครัวเนี่ย ผมอาจจะไปอยู่ร้านที่มันติดมิชลินสตาร์ก็ได้นะครับ ดีกว่ามานั่ง ขุนร้านที่มัน มีปัญหามีประเด็นเยอะนะครับ ในเรื่องของ Market Cap เนี่ย ผมว่า Solana จะต้องทำอะไรก็ได้ให้ ดึงความต้องการของโทเค็นให้มากขึ้นนะครับ ดึง ความต้องการที่ให้ Developer เข้ามาพัฒนาโปรเจกต์ให้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมว่าสำคัญซึ่งเป็นอะไรที่อาจจะทำยากในช่วง bear market แต่ถ้า Solana หลุด 25 เนี่ย โอกาสที่ มันจะกลายเป็น Tier 2 เนี่ยนะฮะแล้ว ตราถูกตราบาปว่าเป็น Tier 2 เนี่ย มันอาจจะทำให้ Developer เก่งๆ เนี่ยไม่อยากจะทำงานด้วยนะฮะ อันนี้คือความเห็น ในมุมมองของ คนที่ไม่ใช่กูรูนะครับ คนที่เทรดข่าวเทรดเทรนด์ และผมตามข่าวตามเทรนด์ดูการติดตามดู Active User ดู Active Member ทั้งโซเชียลมีเดียเอ่ยอะไรเอ่ยของ Solana บน Reddit บน Twitter เนี่ย สังเกตได้ชัดทุกครั้งที่มีการ restart ระบบ ทุกครั้งที่มีข่าวไม่ดีออกมาเนี่ย Member ไม่ค่อย Active เท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงนะ คิดว่าตรงนี้ เป็นโอกาสของการซื้อของถูกหรือเปล่านะ Solana จะอาจจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งก็ได้หรือเปล่านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้ โมเมนตัมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันต้องลุ้นปาฏิหาริย์นิดนึงนั้นเพื่อน แต่อย่างที่เรียนนะฮะ ตอนนี้ถ้ายังไม่หลุด 25 เนี่ย ผมยังไม่ panic เท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับข่าวที่ว่ากลตของญี่ปุ่นเนี่ย เตรียมที่จะปลดล็อกเหรียญ stablecoin USDC USDT นะครับกำลังมีการพิจารณากันอยู่ แต่วันนี้ดันมีข่าวว่า Crypto Exchange Kraken เตรียมหยุดให้บริการในประเทศญี่ปุ่น ภายในวันที่ 31 มกราคมปี 2023 โดยทาง Kraken เนี่ย เขาให้เหตุผลอย่างนี้เขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นปริมาณการซื้อขายลดลง แล้วก็ผลกระทบจากตลาดคริปโตที่ตอนนี้ตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างซบเซาเขาเลยต้องถอนตัวออกจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกที่ ถือ Bitcoin ถือ Ethereum มากที่สุดนะครับ ก็ ลุ้นไปด้วยกันเพื่อนๆข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางคนมองว่า เหตุผลที่ Kraken เขาออกจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเพราะวิกฤต FTX กลตญี่ปุ่นตอนนี้ เข้มเข้มมากๆในเรื่องของกฎระเบียบกติกามารยาท กับ Exchange ต่างประเทศที่มาเปิดให้บริการในญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกัน ต่อไปมาพูดถึง El Salvador สั้นๆกันนิดนึงนะครับนำทีมโดยท่านประธานาธิบดีนายิบบูกิลีของเรานะครับ มีข่าวว่า ประเทศ El Salvador เนี่ยในปี 2022 มีการให้ความรู้ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Bitcoin Bitcoin Lightning Network รวมถึงบล็อกเชนเทคโนโลยีกับนักเรียนนักศึกษาในประเทศเนี่ยกว่า 10,000 คนนะครับและเขาตั้งเป้าว่าในปี 2023 เนี่ยเขาจะมุ่งหน้าขยายขอบเขตการให้ ข้อมูลการให้การเรียนรู้กับนักเรียนนักศึกษา มากถึง 250,000 คนในปี 2023 นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ ก็เอาใจช่วยท่านนายิบบูกิลี่ของเรานั้นเพื่อน เมื่อปีที่แล้วตอนที่ Bitcoin เป็น bull market เนี่ย ราศีท่านก็ดีนะราศีจับแต่พอ Bitcoin ตอนนี้มีข่าวว่า El Salvador ติดดอยกว่า 50% เนี่ย ผมว่า ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมเป็นท่านเนี่ยคงไม่อยากจะออกจากทำเนียบเท่าไหร่นะฮะถ้านักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าท่านครับประเทศเราติดดอยหรือเปล่าเนี่ยก็คงไม่อยากตอบเท่าไหร่อาจจะบอกไม่รู้ก็ได้นะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันเพราะว่า เวลาผมอ่านข่าวเจอว่า millionaire billionaire ขาดทุนจาก Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่ถ้า El Salvador ประเทศที่ยากจนแล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าเขาไปไม่รอดเนี่ย มันอาจจะทำให้ เหลือแต่ผักผลไม้ในประเทศก็ได้นะอาจจะไม่เหลือ Bitcoin ก็ได้นะครับก็ภาวนาให้เขาไปได้ดีนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม